สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการ ใส่รูปปกช่อง YouTube นะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ถ้ายังไม่เป็นแบบนี้ให้เข้ามาที่ จุดสามจุดนะครับ แล้ว คลิกที่ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมากดที่ ขีดสามขีดครับ แล้วก็ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ กดที่รูปปกได้เลยครับ แล้วก็กดเลือกรูปที่ตรงนี้ครับ กดที่ไฟล์ แล้วก็เลือกรูปที่จะใส่นะครับ ถ้ายังไม่เป็นแบบ เข้าไปยืนยันตัวตนก่อน ยืนยันตัวตนก็เข้ามาที่ Google เข้ามาที่ Chrome เหมือนกันครับ พิมพ์ว่า
กดอันบนสุดครับ กดตรงลิงก์ที่ลูกศรชี้ไป กดดำเนินการต่อครับ กดหน้าเดชบอร์ด แล้วก็มากดที่ดูช่องครับ กดที่ลูกศรชี้ครับ ก็สามารถเลือกรูปปกช่อง YouTube ได้เลย ฝากติดตามช่อง Kisssuccess ด้วยนะครับ มีสาระและสนุก ขอบคุณครับ